มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กระเช้าขึ้นภูมะเขือของทหารกัมพูชา ถูกทหารไทยทำลายแล้ว เรียกว่าสถานการณ์ยังคงตึงเครียดสำหรับการปะทะระหว่างไทยกัมพูชา ซึ่งทางเพจ Facebook กองทัพภาคที่สอง ได้มีการรายงานสถานการณ์อยู่ตลอด ก่อนหน้านี้มีการรายงานว่า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกัมพูชา ไร้มนุษยธรรม ใช้ บี เอ็ม สองหนึ่ง โจมตีพื้นที่พลเรือนของไทย เร่งอพยพประชาชน ล่าสุดมีรายงานว่า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที กระเช้าขึ้นภูมะเขือของทหารกัมพูชา ถูกทหารไทยทำลายแล้ว กระเช้าขึ้นภูมะเขือของทหารกัมพูชาถูกทำลาย ทหารไทยทำลายแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ